เนี่ยเนี่ยเนี่ย เบิ้งเบิ้ง มิ่ง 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 โอ้โอ้ เอานี่เอานี่นี่นี่เอา ว้ายว้าย นั่นนั่น นั่น ว้ายเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ มาดูเอากล้วยให้แม่กิน กิน กินให้หมดนะครับ เอาเสียงก่อน เสียงก่อน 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 เสียง โอ้ย เสียงดัง ฟังชัดขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> อย่างน้อนี่เนาะ มันหยังน้อพุ่น บัวบานครับ พระเอกใหม่ พระเอกใหม่คนใหม่บ่โอ้ ควันใหม่บอกกีเทิงๆนั่นพระเอกใหม่ <laughs> โอ้โห เอากินให้อิ่มกินให้อิ่มครับ สวัสดีครับ พ่อเสือพาพวกพี่บัวบานมาแต่ใสเนาะครับเนาะ ออกกำลังกายเนาะ พุ่น ออกกำลังกาย ผมก็ออกกำลังกายกินกล้วย กล้วยค่ะกล้วย กล้วยค่ะอ้อย <laughs> อร่อยบ่ครับ อร่อยบ่หุ่นแม่เพิ่นคือกัน แม่ก็กินคือกันครับผม แซ่บบ่ครับ อร่อยไหมครับ กินลูกกินกินลูกกิน กินให้หมดกินให้หมด แม่เพิ่นก็ยืนกิน หลับตามุยมุยอยู่ <laughs> เดี๋ยว เอ้า อยู่ซื่อๆแน่ครับ น้องไก่เพิ่นแค่ย่างมาเล่นน้ำซื่อๆมาเล่นน้ำซื่อๆดอกครับ เอากินให้อิ่มเอากินให้อิ่มเอาอย่าเล่นนะครับ <laughs> อย่าเล่นนะครับอย่าเล่นนะครับ น้องไก่แล่นเล่นเต็มไปหมดเลย แซ่บๆครับอร่อยอร่อยครับอร่อยครับผม แซ่บครับแซ่บ กล้วยหวานๆครับ อ้อยหวานๆอ้อยก็กินไปแล้ว บัดนี้ก็มากล้วยหวานๆนั่น เริ่มสิไปทางเขาเลยเด้ นั่นเห็นบ่ เริ่มสิอิ่มแน่แล้วเด้ เอาเลยพี่ไก่ พ่อไก่โจรพี่ไก่ครับพี่ไก่ให้ผมกินน้ำแน่เด้ออย่าแย่งผมกินเด้อ นั่นละจังสันละอร่อยมากครับ หลายครับหลาย ระวังเด้อ พี่ไก่น้องไก่เอ้ยระวังเด้อเจ้า แน่ สิถิ่มเฮ็ดหยัง ไอ้ยา กินให้อิ่มอย่าสิถิ่ม พุ่น ย่านน้องไก่ย่านพี่ไก่กินน้ำบ่ พี่ไก่เพิ่นก็ได้กินของเพิ่นเด้อล่ะนี่ เนี่ยซิดออกมาเฮ็ดหยังอั่น ผมก็ได้กินครับ นั่นเห็นบ่ พี่มิ่งครับผมก็ได้กินคือกันเด้อ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดอีหยังจังซั้นเฮ็ดอีหยังจังซั้นฮะ บ่ครับบ่ ผมบ่แล่นครับผมบ่แล่นอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆได้แล้วครับผม แตงแตง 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 ระวังเด้อ เห็นแต่ว่าอยู่เงียบเงียบ ระวังเด้อ <laughs> ระวังเด้อเห็นว่าผมอยู่เงียบเงียบ อร่อยบ่ อร่อยครับผม ระวังนะ ระวังนะ น้องไก่ น้องไก่ ระวังเด้อครับน้องไก่ <laughs> ปุ่น ปึ้ง ปึ้ง นั่น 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 อย่าเด้อ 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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย เบิ้งเบิ้ง มิ่ง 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 โอ้โอ้ เอานี่เอานี่นี่นี่เอา ว้าย โอ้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  อย่างน้อนี่เนาะ อย่างน้อนี่เนาะ แน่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 ทางนี้ก็พอทางนี้เอามา ว้ายเนาะ นั่นนั่น นั่น ว้ายเนาะ แน่ อย่าเบิ้งเบิ้งเบิ้ง มิ่ง มานี่มาให้แม่แล้ว มาให้แม่มาให้แม่ บ่ได้บ่ได้ เอานี้ก่อน โอ้ย ขอขอบคุณในแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ